น้องเดมี่พร้อมหน้าครอบครัวถ่ายโฆษณาตัวแรกแล้วล่ะค่ะ ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู และมีแฟนคลับติดตามเยอะมาก ไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลยล่ะค่ะสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ลิเดีย และคุณพ่อแมทธิวดีนั่นเองค่ะ และต้องบอกเลยว่าน้องเดมี่ตอนนี้เขาก็กลายเป็นขวัญใจของคนทั้งวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ ด้วยความน่ารักน่าชังของน้องเดมี่ที่ทำเอาหลายคนนั้นใจละลายกันเลยทีเดียวค่ะและน้องเดมี่เองยังเป็นเด็กที่น่ารักอย่างกับตุ๊กตา ตานั้นกลมโต ขนตายาวงอน น่ารักสุดๆ ไม่แปลกใจเลยแหละค่ะว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงได้เห่อลูกสาวคนนี้มากมายขนาดนี้ และล่าสุด อินสตาแกรมได้มีการออกมาอัปเดตโชว์ผลงานโฆษณาชิ้นแรกของหนูน้อยอย่างน้องเดมี่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวพ่อแม่ลูกสี่คนแล้วแหละค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าน่ารักมากๆ จนพี่ๆต่างพากันบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าใช้แววนางเอกแต่เด็กเลยล่ะค่ะ